ดวงผู้ชายเกิดวันอาทิตย์ค่ะ บุคลิกของหนุ่มวันอาทิตย์นะคะ ก็จะดูเข้มๆ ดูแมนๆหน่อยนะคะ หนุ่มเกิดวันนี้เป็นคนที่ดูอบอุ่น เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงค่ะ อัธยาศัยดี และก็ยังเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง คนเกิดวันนี้นะคะ มักจะเป็นคนที่ลุยๆค่ะ และก็มีความขยันอดทน มีความรับผิดชอบนะคะ แต่บางครั้งนะคะ หนุ่มที่เกิดวันนี้ก็มักจะเป็นคนใจร้อนไปสักหน่อยค่ะ คือมักจะหงุดหงิดง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ ก็จะอารมณ์เสียได้นะคะ แล้วก็คนเกิดวันนี้นะคะ มักจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไป บ่อยครั้งที่อาจจะไม่ได้นึกถึงความคิดของคนรอบข้างนะคะ และก็หนุ่มเกิดวันนี้ยังเป็นคนที่พูดจาเผ็ดร้อนตรงไปตรงมาค่ะ แต่เขาก็เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นนักวางแผนที่ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันนี้ แต่เป็นคนที่เก็บความลับไม่ค่อยอยู่นั่นเอง เป็นคนที่ชอบความเป็นหนึ่งไม่ชอบเป็นสองรองใครนะคะ และก็ยังเป็นคนที่ตรงต่อเวลาอีกด้วย ถ้าเกิดว่าใครนัดหนุ่มที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็กรุณามาก่อนเวลานะคะ หรือว่ามาตรงเวลาด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ฉะนั้นนะคะ หนุ่มวันนี้อาจจะอารมณ์เสียได้ค่ะ และก็ยังเป็นคนที่รสนิยมดีนะคะ มีโลกส่วนตัวสูง รวมไปถึงก็ยังเป็นคนที่รักอิสระด้วยค่ะ สรุปแล้วนะคะ หนุ่มที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ บุคลิกก็จะดูสง่าผ่าเผยนะคะ เป็นคนที่ดูแมนๆ และก็มีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบนะคะ และก็เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ขยันนะคะ แต่ข้อเสียนะคะ ก็คือเป็นคนที่อารมณ์ร้อนไปสักหน่อย แล้วก็มักที่จะเอาความคิดของตัวเองแบบเป็นใหญ่นะคะ ไม่ค่อยจะฟังคนรอบข้างสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดหนุ่มวันนี้นะคะ ปรับในเรื่องของการพูดจานะคะ แล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้างนะคะ รับรองคุณก็จะมีเพื่อนที่ดีที่คอยให้กำลังใจคุณ และก็ส่งเสริมให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยค่ะ ดวงของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ค่ะ บุคลิกของหนุ่มวันจันทร์นะคะ ก็จะเป็นหนุ่มที่เนี๊ยบฟอร์มจัดนะคะ ชอบความสมบูรณ์แบบ และก็เป็นคนที่พิถีพิถันในการใช้ชีวิตนะคะ ชอบการแต่งตัวให้ดูสะอาดสะอ้าน ดูดีมีระดับนะคะ เป็นหนุ่มช่างคิดช่างฝัน ช่างจินตนาการนะคะ อัธยาศัยดี จิตใจดีนะคะ และก็สำหรับบางคนเนี่ยก็ยังชอบทำบุญสุนทานด้วยค่ะ หนุ่มเกิดวันนี้นะคะ มักจะเป็นคนที่ดูอบอุ่นโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าพูดเพราะนะคะ แล้วก็ยังดูสุภาพด้วย ส่วนข้อเสียของหนุ่มที่เกิดวันจันทร์นะคะ เขาก็มักจะเป็นคนที่อ่อนไหวค่ะ ขี้สงสาร และก็ยังเป็นคนที่ละเอียดจู้จี้ขี้บ่นนะคะ ขี้หึง และก็ยังเป็นคนที่หูเบางอนเก่งนะคะ และก็เป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองด้วย เป็นคนที่ชอบคิดมากนะคะ ชอบกังวลกับทุกเรื่องนะคะ รวมไปถึงก็ยังเป็นคนที่เบื่อง่ายนะคะ ถ้าเกิดเวลางอนขึ้นมาเนี่ย ก็เอาใจยากอยู่พอควรค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ดวงผู้ชายที่เกิดวันจันทร์นะคะ บุคลิกของหนุ่มที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็จะดูดีดูสะอาดสะอ้านนะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นคนพูดจาดี จิตใจดีแล้วก็อัธยาศัยดีค่ะ เป็นคนที่ดูอบอุ่นนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนช่างคิดนะคะ ช่างฝัน ช่างจินตนาการ แต่ข้อเสียนะคะ ก็มักจะเป็นคนที่กังวลได้ง่าย อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายนะคะ และก็ยังเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ หนุ่มที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็ควรที่จะถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ชีวิตของคุณมีความสุข ก็ควรที่จะลดในการคิดลงหน่อยนะคะ ก็คือคิดเท่าที่จำเป็นก็พอนะคะ เพื่อที่ชีวิตของคุณนะคะ ก็จะได้มีความสุขยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ดวงผู้ชายเกิดวันอังคารค่ะ บุคลิกของหนุ่มวันอังคารนะคะ มักจะเซ่อๆดูแข็งแรงนะคะ หนุ่มเกิดวันนี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงค่ะ เป็นคนที่ขี้เล่น ชอบความสนุกสนานร่าเริง รักอิสระ ไม่ชอบมีใครมาบงการชีวิต และก็ไม่ชอบการผูกมัดด้วยค่ะ หนุ่มเกิดวันนี้เป็นคนที่เอาแต่ใจนะคะ และก็ยังรักง่ายหน่ายเร็วด้วย เป็นคนแต่ถ้าเกิดว่าเขาเจอคนที่เข้าตาหรือว่าถูกใจนะคะ ก็จะเป็นคนที่รักจริงจังมั่นคงเชียวละค่ะ หนุ่มเกิดวันนี้เป็นคนจริงจังกับชีวิตนะคะ หากคิดจะทำสิ่งใดนะคะ ก็ยากนักที่ใครจะขวางเขาได้นะคะ แล้วก็โดยบุคลิกส่วนตัวแล้วนะคะ หนุ่มที่เกิดวันนี้มักจะเป็นคนที่ใจร้อน หุนหันพลันแล่นนะคะ และก็ยังเป็นคนที่โกรธง่ายด้วย เขามักจะไม่ชอบคนที่จู้จี้จุกจิกนะคะ แล้วก็เกลียดคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบด้วย เป็นคนที่ซื่อสัตย์ยอมหักไม่ยอมงอค่ะ เป็นคนขยันเข้มแข็ง กล้าหาญ และก็ยังใจถึงด้วยค่ะ หนุ่มเกิดวันนี้นะคะ มีความอดทนเป็นเลิศ โอ้โห เรียกได้ว่านี่ความอดทนนี่แบบสุดๆเลยนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แต่ก็เป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมนะคะ โอ้โห เรียกว่าถ้าเกิดวางอะไรไว้ตรงไหนเนี่ยนะคะ จะต้องหากันแบบนานทีเดียวกว่าจะเจอนะคะ และก็ยังเป็นคนที่ปากไม่อยู่สุขนะคะ ชอบพูดจาทะลึ่งตึงตัง อ้าว ใครที่มีเพื่อนเกิดวันอังคารนะคะ ก็ ลองถ้าเกิดได้สัมผัสใกล้ๆก็น่าจะรู้นะคะว่าเพื่อนคุณเป็นคนที่ชอบคุยสนุกชอบคุยทะลึ่งหรือเปล่าคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้อยู่ใกล้หนุ่มที่เกิดวันนี้นะคะ เขาก็มักจะใช้หยิบโน่นหยิบนี่ให้อ้าวก็คนรอบข้างก็ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือหน่อยละกันค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ดวงของผู้ชายที่เกิดวันอังคาร หนุ่มเกิดวันนี้ก็จะเป็นคนที่ดูแข็งแรงค่ะ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ และก็ยังเป็นคนที่มีความอดทนดีเยี่ยมเลย แต่ข้อเสียของหนุ่มที่เกิดวันนี้นะคะเขามักจะเป็นคนที่ อารมณ์หุนหันพลันแล่นนะคะ หรือว่าหงุดหงิดง่าย โกรธง่าย แต่ก็หายเร็วนะคะ เขาจะไม่ชอบคนที่จู้จี้จุกจิกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นเพื่อนเขานะคะ พยายามแบบพูดให้น้อยๆลงนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าถึงหนุ่มวันนี้จะอารมณ์ร้อนนะคะ แต่ความจริงใจหนุ่มที่เกิดวันอังคารเนี่ยมีให้สุดๆเลยทีเดียวค่ะ ดวงผู้ชายที่เกิดวันพุธค่ะ บุคลิกของหนุ่มวันพุธนะคะ ก็มักจะดูสุภาพเรียบร้อยค่ะ หนุ่มเกิดวันนี้มักจะเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาค่ะ เป็นคนที่มีเหตุมีผล รักธรรมชาติ คนเกิดวันนี้ไม่ชอบความอึกทึกครึกโครมนะคะ ชอบใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย สบายๆ เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย อัธยาศัยดี หนุ่มที่เกิดวันนี้ก็มักจะปลื้มผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มนะคะ เป็นชอบผู้หญิงที่ช่างพูดช่างเจรจา แต่ไม่ใช่ขี้บ่นนะคะ หนุ่มเกิดวันนี้มักจะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากค่ะ เป็นคนที่มีความคิดความจำดีมากๆ เป็นคนที่คิดก่อนทำนะคะ และก็ยังเป็นคนที่มีเหตุมีผลด้วย แต่ข้อเสียของหนุ่มวันนี้นะคะ ถ้าเกิดเวลาที่เขาโมโหใครขึ้นมา ก็จะเป็นคนพูดจาตรงและก็แรงนะคะ รวมไปถึงพูดจาเนี่ยเขาจะไม่เกรงใจใครเลยนะคะ ถ้าเกิดเวลาโมโหนะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะ หนุ่มวันนี้อารมณ์เขาก็มักจะเปลี่ยนแปลงง่ายค่ะ เป็นคนที่โลเล ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจแบบเด็ดขาดนะคะ ก็สรุปแล้วนะคะ หนุ่มวันพุธก็เป็นหนุ่มที่สุภาพอารมณ์ดีนะคะ เป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา และก็ที่สำคัญยังสามารถที่จะพูดคุยให้เกิดประโยชน์ด้วยในการใช้คำพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาธุรกิจค้าขายนะคะ หนุ่มวันนี้นะคะ รับรองคารมนี้เป็นต่อเลยทีเดียวค่ะ แต่ข้อเสียของหนุ่มวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ที่มักจะเปลี่ยนแปลงง่าย เป็นคนที่โลเล ตัดสินใจอะไรไม่เด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นหนุ่มที่เกิดวันนี้นะคะ ก็ต้องระวังส่วนนี้ด้วย รวมไปถึงเป็นคนที่คิดมากด้วย นะคะสำหรับหนุ่มที่เกิดวันพุธก็ต้องระวังเรื่องของความคิดด้วยค่ะ ดวงผู้ชายเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ บุคลิกของหนุ่มที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ หนุ่มที่เกิดวันนี้เขาจะดูเรียบง่ายสบายๆ เป็นคนที่อัธยาศัยดี จิตใจดีมีเมตตาค่ะ และก็ยังเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย เป็นที่พักพิงทางใจให้กับคนรอบข้างเป็นอย่างดีค่ะ คนเกิดวันนี้มักจะใช้ชีวิตแบบ ธรรมดานะคะ คือไม่เรื่องมากค่ะ และก็ยังเป็นคนที่มีความเป็นนักถ่ายทอดในตัวเองสูงค่ะ คนเกิดวันนี้ดูอบอุ่น และก็ยังเป็นคนที่จริงใจมากด้วยค่ะ เป็นคนที่ฉลาดนะคะ แต่ข้อเสียก็มีบ้างนะคะ คนที่เกิดวันนี้ก็คือ เป็นคนที่ ไม่ค่อยเชื่ออะไรใครง่ายๆนะคะ เป็นคนที่ชอบคิดเรื่องเก่า ชอบใช้ความคิดของตัวเองนะคะ หรือว่าเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง หรือว่ามีความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าคนที่เกิดวันนี้โมโหขึ้นมา ก็จะเป็นคนที่พูดตรง แล้วก็ด่าเจ็บด้วยนะคะ พูดจริงทำจริง และก็ยังเป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวด้วยค่ะ ก็สรุปแล้วหนุ่มที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ก็จะเป็นคนที่ดูสุภาพนะคะ บุคลิกสบายๆค่ะ เป็นกันเองนะคะ และก็ยังเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นศิลานีให้กับเพื่อนๆนะคะ เป็นที่ปรึกษาที่ดี และก็เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนจริงใจนะคะ แต่ข้อเสียนะคะ ก็มักจะเป็นคนที่ชอบเก็บเอาเรื่องเก่าๆมาคิดมากนะคะ และก็ยังเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง ชอบใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ เป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวค่ะ ก็เป็นดวงของหนุ่มที่เกิดวันพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ ดวงของผู้ชายที่เกิดวันศุกร์ค่ะ บุคลิกของหนุ่มที่เกิดวันศุกร์นะคะ หนุ่มวันนี้ก็มักจะดูดี เนียบ เป็นหนุ่มเจ้าสำอางค่ะ แต่งตัวสะอาดสะอ้านนะคะ แต่หนุ่มวันนี้ก็เป็นคนที่จู้จี้ขี้บ่นค่ะ เป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะคะ และก็ยังเป็นหนุ่มที่ชอบสายลมเสียงเพลงนะคะ ชอบความโรแมนติกนะคะ หนุ่มวันนี้เป็นคนที่มีหลากหลายอารมณ์ บางอารมณ์นะคะ ก็อ่อนไหวง่ายค่ะ บางอารมณ์นะคะ ก็ก้าวร้าวแบบผู้ชายค่ะ หนุ่มวันนี้จึงเป็นคนที่เข้าใจยากพอสมควรค่ะ หนุ่มที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ค่ะ เป็นคนที่เงินไม่ค่อยจะขาดมือนะคะ และก็ยังเป็นคนที่ซุกเงินเก่งอีกด้วย โอ้โห เรียกว่ามีก๊อกสองเสมอนะคะสำหรับหนุ่มที่เกิดวันนี้ และก็ยังเป็นคนที่เขาเรียกว่า ชอบปลอบโยนคนอื่นนะคะ และก็ยังมีนิสัยที่ขี้ตกใจง่ายด้วย ถ้าเกิดเจอเรื่องกระทบจิตใจนะคะ หนุ่มเกิดวันนี้ก็มักจะคิดมากนะคะ แล้วก็ตกใจได้ง่าย ๆนะคะ หนุ่มเกิดวันนี้เป็นคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวค่ะ ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวนะคะ และก็ยังเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งด้วย แต่เขานะคะ หนุ่มที่เกิดวันศุกร์ก็มักจะเป็นคนที่สบายๆ ไม่เรื่องมากค่ะ สรุปแล้วนะคะ หนุ่มที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ก็จะเป็นคนที่บุคลิกดีนะคะ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ชอบแต่งตัวสะอาดสะอ้าน มีรสนิยม และก็ยังเป็นหนุ่มที่รักอิสระค่ะ เป็นหนุ่มที่มีหลากหลายอารมณ์นะคะ อารมณ์ก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากอยู่สักหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ แต่เขานะคะก็เป็นคนที่ใจบุญนะคะ และก็ยังชอบช่วยเหลือคนรอบข้างด้วย เป็นหนุ่มอารมณ์ดีค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดวงของผู้ชายที่เกิดวันเสาร์ค่ะ บุคลิกของหนุ่มวันเสาร์นะคะ ก็จะเป็นหนุ่มที่ดูแข็งแรงนะคะ ลุยๆค่ะ เป็นหนุ่มที่ชอบความเรียบง่ายค่ะ เป็นคนใจกว้าง มีโลกส่วนตัวสูง และก็มีความเป็นผู้ใหญ่ ดูอบอุ่น มีเสน่ห์นะคะ แต่ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่อนโยนค่ะ เนื่องจากหนุ่มวันนี้มักจะเก็บความรู้สึกเก่งนั่นเองค่ะ หนุ่มเกิดวันนี้นะคะ มักไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวค่ะ เขาจะไม่ชอบให้ใครมาจุนจ้านวุ่นวายกับชีวิตของเขานะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตของเขานั่นเองค่ะ หนุ่มเกิดวันนี้เป็นคนที่อารมณ์ดีค่ะ รักธรรมชาติ ชอบสะสมของเก่า ชอบความคลาสสิกค่ะ เป็นนักวางแผนที่ดีนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่สุขุมรอบคอบค่ะ เป็นคนที่ระมัดระวังตัวนะคะ ข้อเสียของหนุ่มที่เกิดวันเสาร์ค่ะ หนุ่มที่เกิดวันนี้นะคะ มักจะเป็นคนที่ชอบวิตกกังวลค่ะ ชอบคิดมาก และก็ยังเป็นคนที่ขี้หึงมากด้วยนะคะ หนุ่มเกิดวันนี้ชอบเก็บเรื่องราวในอดีตนะคะ ที่มาคิดเรื่อยๆนะคะ บางครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีแผลในใจนะคะ หรือว่ามีเรื่องเจ็บปวดใจนะคะ หนุ่มวันนี้ก็มักจะนึกถึงบ่อยๆนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่จำฝังใจนะคะ แต่เป็นเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็น่าเห็นใจนะคะ หนุ่มวันนี้ก็ไม่ควรนะคะ ที่จะไปยึดติดกับอดีตมากนะคะ ควรจะมีความสุขกับปัจจุบันนะคะ อย่างน้อยนะคะ เราก็จะไม่ทุกข์มากค่ะ ข้อดีของหนุ่มวันนี้นะคะ เขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาคิดจะทำอะไรนะคะ เขาก็จะสู้ไม่ถอยค่ะ และก็ยังมีคนเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความอดทนดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ หากหนุ่มวันนี้นะคะ คิดอยากจะช่วยอะไรใครนะคะ เขาก็จะช่วยเต็มที่สุดๆเลยล่ะค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ดวงของผู้ชายที่เกิดวันเสาร์นะคะ เขาก็จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็จริงใจ เป็นคนที่รักธรรมชาติค่ะ ชอบความคลาสสิกนะคะ แต่คนเกิดวันนี้ก็มักจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนสักหน่อยนะคะ และก็ยังเป็นคนที่พูดไม่หวานด้วย ข้อควรระวังของคนที่เกิดวันนี้ก็คือ เป็นคนที่คิดมาก และก็มักเก็บเรื่องเก่าๆนะคะ ที่ทำให้เจ็บปวดใจนำมาคิดเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ คนวันเสาร์นะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ก็จะเป็นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นั่นเองค่ะ ดวงผู้ชายที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ บุคลิกของหนุ่มที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นคนที่ดูเข้มๆค่ะ ดูมีอำนาจ มีเสน่ห์ลึกลับ น่าค้นหาเลยทีเดียวค่ะ หนุ่มเกิดวันนี้นะคะ มักจะเป็นคนที่ใจถึงใจนักเลงนะคะ มีความกล้าบ้าบิ่น ไม่กลัวสิ่งใด เป็นคนที่ดีสุดๆนะคะ เวลาดี เวลาร้ายก็ร้ายสุดๆเช่นกันค่ะ เป็นคนที่ตรงๆนะคะ เป็นคนที่เปิดเผย แต่ก็เป็นคนที่เจ้าเล่ห์ค่ะ หนุ่มเกิดวันนี้นะคะ มักจะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ รักเพื่อนพ้อง ยอมเสียสละนะคะ ชอบช่วยเหลือเพื่อนพ้องนะคะ แต่ก็แปลกนะคะ หนุ่มวันนี้มักจะโดนเพื่อนหักหลังไม่จริงจังด้วยนั่นเองค่ะ แต่เขานะคะก็เป็นคนที่ไม่ยอมเสียเหลี่ยมให้ใครง่ายๆค่ะ เพราะเป็นคนที่รู้เท่าทันคนอื่นนะคะ และก็ยังเป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่งด้วย หนุ่มเกิดวันนี้เป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ หงุดหงิดง่าย เวลาโมโห มักจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างโมโหร้ายนั่นเองค่ะ คนเกิดวันนี้เป็นคนที่ชอบเสียงเพลงนะคะ ชอบกิน ชอบเที่ยว แต่ก็ขี้เบื่อค่ะ ชอบให้คนเอาใจนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่มีน้ำใจกับเพื่อนนะคะ เวลาที่เพื่อนเดือดร้อนนะคะ หนุ่มที่เกิดวันนี้ก็จะเต็มใจช่วยเหลืออย่างดีทีเดียวค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ดวงของผู้ชายที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่ดูมีอำนาจค่ะ ดูแข็งแรงค่ะ เป็นคนที่ใจนักเลงนะคะ และก็ยังมีความจริงใจสุดๆนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งนะคะ หนุ่มที่เกิดวันนี้อาจจะเป็นคนที่ขี้โมโหนะคะ หรือว่าใจร้อนนะคะ พูดจาโผงผาง พูดตรงนะคะ แต่ความน่ารักของเขาก็คือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เมื่อยามเดือดร้อนนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นดวงของผู้ชายที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ